ช่วงนี้พามาดูความเคลื่อนไหวของวงการธนาคารบ้านเรากันบ้างนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยการขยายสาขาเพื่อที่จะตอบรับการขยายตัวของสินเชื่อเป็นยังไงบ้าง
ไม่น่า ครับ ฮะ ครับ
อย่างทางธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเขาเตรียมเม็ดเงินลงทุนเอาไว้ในปีนี้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับเม็ดเงินก้อนนี้แบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็คือการพัฒนาด้านบุคลากรห้าร้อยห้าสิบล้านอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้เพื่อการปรับปรุงและการขยายสาขาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเรื่องนี้นะครับทางประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารของทางกรุงศรีอยุธยาครับคุณพงษ์อนันต์ธนัทไตรก็บอกนะครับว่าเป้าหมายของกรุงศรีจากณปัจจุบันมีสาขาอยู่หกร้อยกับอีกสองแห่งจะเพิ่มเป็นหกร้อยห้าแห่งภายในสิ้นปีนี้และมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของระบบส่วนจำนวนตู้ เอ ที เอ็ม เองก็จะเพิ่มเหมือนกันครับจากประมาณ สี่พันสี่ร้อย ตู้จะกลายเป็น สี่พันหกร้อย ตู้คิดเป็นส่วนแบ่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของระบบด้านการพัฒนาบุคลากรอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยธนาคารทุกแห่งมีการขยายตัวและถ้าคุณผู้ชมไปเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าตามหน้าเว็บไซต์ที่มีการรับสมัครงานจะเห็นได้ว่ามีการเปิดรับสมัครงานในธนาคารต่างๆเนี่ยจำนวนมากเป็นพันๆตำแหน่งเลยนะครับธนาคารกรุงศรีเองก็เลยมีการปรับหลักเกณฑ์ในการวัดผลงานหรือว่า เค พี ไอ รวมไปถึงอัตราการจ่ายผลตอบแทนพิเศษเพิ่มขึ้นให้กับพนักงานเป็นการจูงใจเพราะว่าเป้าสูงงานหนักเพราะฉะนั้นก็ต้องได้ผลตอบแทนดีตามไปด้วยสูงสุดที่กรุงศรีให้เนี่ยคือเจ็ดเดือนเลยนะครับต่อปีอันนี้ก็คือโบนัสพิเศษซึ่งถือได้ว่าสูงสุดในระบบธนาคารบ้านเราพร้อมกับมีการแจก ไอโฟน ห้า ให้กับผู้จัดการสาขาทุกคนอีกต่างหาก
โอ้โห
อยากย้ายงานเลยไหมคุณวุฒินันท์
ไปเป็นพนักงานธนาคารหน่อยไหม น่าสนใจนะครับแหมให้
เออ
ไอโฟน ห้า ด้วยเอาละครับขณะที่อีกหนึ่งธุรกิจที่สำคัญไม่ไม่แพ้กันเช่นเดียวกันโดยเฉพาะธุรกิจกาแฟอย่างที่คุณโมนายบอกไปเมื่อเบรกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าธุรกิจกาแฟในประเทศไทยโดยเฉพาะตลาดที่เป็นตลาดพรีเมียมเนี่ยยังได้รับความนิยมและยังเติบโตได้อีกมากช่องทางก็ยังมีอย่าง
ครับ
มหาศาลเลยนะครับอย่าง สตาร์บัค เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจกาแฟที่เข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยซึ่งทางผู้บริหารของทาง สตาร์บัค นะครับเขาก็ออกมาประกาศเอาไว้แล้วว่าตอนนี้ทาง สตาร์บัค เองเขาก็พยายามที่จะเร่งขยายสาขาเพิ่มในประเทศไทยอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับพร้อมที่จะทำตลาดจีนมากขึ้นด้วยซึ่งคุณฮาวเวิร์ดชูสนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่ของ Starbucks Coffee เขาก็บอกนะครับว่าแผนธุรกิจของ Starbucks นี้จะมีการขยายธุรกิจไปโดยในประเทศไทยอีกหนึ่งประเทศที่ Starbucks เขาให้ความสำคัญซึ่งในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย Starbucks เขาคาดว่าจะสามารถขยายสาขาในไทยได้อีกหนึ่งเท่าซึ่งจากปัจจุบันที่มีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด สาขาทั่วไทยให้เป็นกว่า สามร้อย สาขาในอีก ห้า ปี ซึ่งแต่เดิมตอนนี้จะขยายสาขาเพียงแค่ สิบสอง สาขาต่อปีเท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันในตอนนี้ก็มีสาขาที่ได้เปิดล่าสุดไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อุดรธานี และอุบลราชธานีไปก่อนแล้วล่วงหน้า โดยเขามองว่าธุรกิจกาแฟนี้ยังมีโอกาสเติบโตไปได้นะครับ ไม่แพ้กับทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์นี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ สตาร์บัค เขาก็สามารถทำยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ ตั้งแต่ เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผู้บริหารเขาได้ประกาศมาว่าที่อเมริกาก็ถือว่าเป็นต้นแบบของกาแฟยุคแรกๆเลย
ทั้งๆที่ภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะฮะเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยเข้าไปอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวแต่ยอดขายสตาร์บัคกลับสูงสุดเป็นประวัติการณ์สงสัยคนเครียดจากเศรษฐกิจไปดื่มกาแฟกันมาก
ใช่ ครับ อืม มีกาแฟ <laughs> ครับ
เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับแล้วด้าน ซี เอส อาร์ ของ Starbucks เองเนี่ยก็น่าสนใจครับเขาทำเป็นร้านกาแฟเพื่อชุมชนขึ้นมาก็จะมีการบริจาคเงินทุกๆสิบบาทของแก้ว
อืม
Starbucks ที่มีการจำหน่ายได้นำไปพัฒนาพื้นที่ทางภาคเหนือซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟสำคัญของบ้านเราด้วย
ครับ
ก็น่าสนใจนะครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจและก็ธุรกิจนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงข่าวเที่ยงดูซิว่าช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานั้นจะมีข่าวเศรษฐกิจอะไรประเด็นอะไรฮอตๆกันบ้างก็ติดตามได้ในช่วงเก็บตกจากเนชั่นภาคเที่ยงวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับชั่วโมงธุรกิจนะครับผมโมนายคุณวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ